สวัสดีค่ะเซลอูนะคะ วันนี้นะคะเราจะพารถ revo นะคะ Z Edition ของเรานะคะสีบรอนซ์เงินเท่หล่อบึกบึนนะคะ ไปส่งลูกค้าที่ขอนแก่นกันเลยค่ะ บ้านลูกค้าแล้วค่ะ ลบเบอร์ติดต่อไม่ได้ เออ แล้วก็แบบ ไม่อยากไปโคราชก็ไปเที่ยวจดมีเป็นโปรเจกต์ให้เนาะจด ส่งหน้าสมุดบัญชีของเราไปนั่งเลยลูก Yes. อ่า นั่น
นะโม
แม่ยโมนะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
รวยรวยรวยการจ่ายระเบียบ สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้วางใจให้อูดูแลนะคะอูสัญญาว่าอูจะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าสนใจรถยนต์โตโยต้านะคะ ติดต่อตึ๊ดๆๆได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ